ก่อนนอน นิทานหลอน
บนท้องฟ้าคืนนี้ไม่มีดาว มีเพียงแสงจันทร์ขุ่นมัว ลอดผ่านหน้าต่างห้องพักผู้ป่วยระยะสุดท้าย หมายเลข สี่สองหนึ่ง หญิงสาวร่างบาง นอนสงบนิ่ง สีหน้าผ่อนคลาย ราวกับหลับฝันดี ทั้งที่ความจริงแล้ว ชีวิตของเธอเหลือเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เสียงประตูเปิดช้าๆ พร้อมลมหอบเย็นวูบหนึ่ง แสงไฟในห้องวูบไหว ก่อนจะกลับมาเป็นปกติ ชายหนุ่มในชุดดำทั้งร่าง ก้าวเข้ามาเงียบๆ เรือนผมยุ่งนิดๆ ดวงตาลึกซึ้ง แต่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน เขาคือดิน ยมทูต ผู้มาเยือนในคืนสุดท้ายของหญิงสาว
ในที่สุด ก็ถึงเวลาแล้วสินะ ปิ่น
ใคร
แค่คนคนหนึ่งที่รอจะเจอเธอมานานแล้ว
เสียงนายมันคุ้นๆ
ฉันเอง ดิน
ดิน ดินจริงๆเหรอ
ใช่ ฉันเอง
แต่นายตายไปแล้วตั้งแต่สิบปีก่อน
ฉันไม่ได้หายไปไหนนี่ แค่รับบทมาเป็นยมทูตน่ะ
แล้ววันนี้นายมารับฉันงั้นเหรอ
ก็ใช่ ถึงเวลาแล้ว แต่ก่อนหน้านั้น ฉันมีเวลาอยู่กับเธอสักพัก
ปิ่นจ้องเขาด้วยแววตาปะปนหลายอารมณ์ ทั้งงุนงง ทั้งดีใจ ทั้งโศกเศร้า เธอไม่รู้ว่าควรจะร้องไห้หรือยิ้ม
เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะ
นั้นสินะ แต่ฉันเฝ้าดูเธอมาตลอดเลยนะ
เฝ้าดูหมายความว่าไง ดิน
ฉันรู้ทุกอย่างแหละ เธอชอบเดินกลับบ้านทางเดิมทุกวันหลังเลิกงาน เธอชอบน้ำเต้าหู้ร้อนไม่ใส่ขิง เธอเคยบอกเพื่อนว่าอยากไปทะเล นอนเล่นบนหาด ฟังคลื่นจนหลับ
นายรู้ได้ยังไง
เพราะฉันอยู่ตรงนั้นกับเธอตลอดไงล่ะ แค่เธอไม่เห็น ฉันฟังเธอพูดกับเพื่อนหลายตอนหลายครั้ง สนุกดีนะ
ปิ่นเบือนหน้าหนีเล็กน้อย ดวงตาเหมือนย้อนกลับไปยังอดีตที่ไกลแสนไกล บางประโยคที่เคยพูดเล่นกับเพื่อน กลับกลายเป็นความทรงจำลึกซึ้งในใจใครบางคนที่เธอไม่เคยรู้
งั้น นายก็รู้
ว่าเธอแอบชอบฉันตอนมอต้นงั้นเหรอ
ฉันไม่เคยบอกใครเลยนะ ไม่คิดว่านายจะรู้
ฉันรู้ตั้งแต่ตอนที่เธอเขียนชื่อฉันลงบนสมุดโน้ตแล้วแหละ แต่เธอก็รีบฉีกมันทิ้งไปก่อนใครจะเห็นน่ะ
ฉันเขินมากตอนนั้น
ขอโทษนะ ที่ตอนนั้นไม่กล้าพูดอะไรกลับไปเลย
ไม่เป็นไร ดีแล้วล่ะ แค่ตอนนี้นายอยู่ตรงนี้ มันก็พอแล้ว
ดินมองเธอเงียบๆ ดวงตาคู่นั้นไม่ได้เป็นของยมทูตที่เย็นชา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เก็บซ่อนไว้ตลอดมา
ก่อนที่เธอจะไป มีอะไรอยากทำไหม
หลายอย่างเลย แต่คงไม่มีโอกาสแล้วล่ะ
ไม่มีจริงหรอ แต่ฉันเคยได้ยินเธอพูดกับเพื่อนนะ ว่าอยากเล่นชิงช้ากลางทุ่ง อยากดูพลุริมแม่น้ำ อยากกินไอศครีมตอนฝนตก และอยากเดินเท้าเปล่าบนทรายหาดยามค่ำ
ฉันพูดบ้าอะไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่บ้าเลย น่าสนุกดีออก
แต่มันสายไปแล้วนี่
หลับตาแล้วไปกับฉันนะปิน
เธอหลับตาลงช้าๆ ดินเอื้อมมือแตะหน้าผากเธอเบาๆ แสงสีทองนวลอุ่น แผ่กระจายรอบตัว เหมือนม่านแห่งความฝันที่โอบล้อมทั้งห้องไว้ ในความสงบ เงาสีทองละมุน โอบล้อมตัวปิ่นเอาไว้ ขณะที่มือของดินแตะแผ่วบนหน้าผากเธอ ทุกอย่างรอบตัวพลันเปลี่ยนไป จากห้องผู้ป่วยสีซีดที่เต็มไปด้วยกลิ่นยา กลายเป็นโลกที่ไร้เสียงเครื่องช่วยหายใจ เหลือเพียงเสียงคลื่นเบาๆกระทบฝั่ง และกลิ่นเค็มของทะเลในยามค่ำคืน หญิงสาวร่างบางในชุดเดรสสีขาว ยืนอยู่กลางหาดทรายเท้าเปล่า สายลมอ่อนๆ ปลิวผ่านเส้นผมยาวของเธอ ละมุนและอ่อนโยน
ที่นี่มันคือที่ไหนกัน
โลกของฉันกับเธอไง โลกที่ไม่มีเวลา
ทะเล แสงจันทร์ นี่มัน
สวยใช่ไหมล่ะ เธออยากเดินเล่นเท้าเปล่าบนชายหาด ฟังคลื่นทะเล นี่นา
มันเหมือนฝันไปเลย
ปิ่นก้มมองเท้าของตัวเอง ทรายอุ่นนุ่มใต้ฝ่าเท้า คลื่นไหลเข้ามาแตะปลายนิ้วเท้า แล้วถอยกลับอย่างอ่อนโยน เธอหันมองชายหนุ่มข้างตัว คนที่เธอคิดว่าจะไม่ได้เจออีกตลอดชีวิต
นายยังเหมือนเดิมเลยนะดิน
แต่ตอนนี้เธอสวยกว่าที่ฉันจำได้
ชมแบบนี้ฉันไม่คุ้นเลยนะ
เพราะตอนนั้นฉันไม่กล้าพอที่จะพูดออกไป
ทั้งสองคนเดินเคียงข้างกันริมทะเล เงาจันทร์ทอดยาวอยู่ข้างหลัง ทะเลยามค่ำคืนไม่ได้น่ากลัวเลยในคืนนี้ มันกลับสงบและอบอุ่นราวกับโลกทั้งใบมีแค่พวกเขาสองคน
ตอนเด็กๆ ฉันเคยวาดรูปทะเลแบบนี้ แล้วบอกเพื่อนๆว่า ถ้าได้มากับคนที่ชอบ ก็คงดีนะ
ฉันเคยเห็นรูปที่เธอวาดด้วยแหละ หน้าสุดท้ายของสมุดสีน้ำ
โห นี่นายแอบดูเยอะเลยนะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะรู้อะไรขนาดนั้นหรอก แต่มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันยังยึดไว้ได้ หลังจากที่จากไปแล้ว ขอโทษนะ
ปิ่นหยุดเดิน หันมามองเขา ดวงตาเธอแดงชื้น แต่น้ำตาไม่ไหลลงมา เธอพยายามกลั้นมันไว้ อย่างคนที่ไม่อยากให้ช่วงเวลานี้หมดลงเร็วเกินไป
ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ นายเสียใจไหมที่ต้องมาเป็นยมทูต
ก็ไม่นะ แต่ฉันเสียใจที่ไม่ได้ใช้ชีวิตให้ดีพอเพื่อจะได้มีโอกาสอยู่ข้างเธอแบบนี้ตั้งแต่ตอนนั้น
แต่ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันแล้วนะ
เด่นยิ้มบางๆ เขายื่นมือออกไป และเธอก็วางมือลงบนมือเขาโดยไม่ลังเล มือนั้นอบอุ่น ไม่ใช่ความเย็นของยมทูตอย่างที่เธอเคยคิด
ยังมีอีกหลายที่เลยนะ ที่เธอเคยพูดว่าอยากไป
งั้นเราจะไปได้หมดเลยเหรอ
ถ้าเธออยากไป ฉันจะพาไปเอง
เสียงพลุดังขึ้นแผ่วๆ จากที่ไกลๆ ฝาในยามค่ำค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นท้องฟ้ายามงานเทศกาลริมแม่น้ำ ผู้คนที่อยู่รายรอบ ล้วนไร้หน้า ไร้เสียง เหมือนภาพในความฝัน แต่ตรงนี้มีเพียงเขาและเธอเท่านั้นที่มีตัวตนจริง
ฉันเคยอยากดูพลุกับคนที่ชอบ แต่ไม่กล้าชวนใครเลย
เพราะเธอกลัวว่าเขาจะไม่มาด้วยหรอ
อืม ฉันไม่อยากเสียความสัมพันธ์แม้แต่นิดเดียว
เสียงพลุสีทอง แตกตัวกลางฟ้า เงาสะท้อนบนแม่น้ำกระพริบระยิบระยับ ปิ่นยิ้ม แสงจากพลุสะท้อนในดวงตาเธอ ราวกับประกายดาว
ตอนนี้ฉันไม่กลัวอะไรแล้วล่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะอยู่กับเธอเอง
เงามืดของเวลาเริ่มเคลื่อนไหว ช้าๆ ราวกับเตือนว่า ช่วงเวลานี้ไม่ได้อยู่ตลอดไป แต่ดินไม่พูดถึงมัน เขาแค่มองหน้าปิ่น แล้วพูดเพียงแค่ว่า
คืนนี้ยังไม่จบหรอกนะ ฉันยังมีที่ที่อยากพาเธอไปอีกที่หนึ่งนะ
ที่ไหน
กลับไปที่โรงเรียนของเราไง
โรงเรียน
ปิ่นหัวเราะเบาๆ กลั่นแสงรอบตัวเปลี่ยนอีกครั้ง กลิ่นทะเลจางหาย ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นของสนามหญ้าและแสงไฟห้องเรียนเก่า พวกเขากลับมายืนอยู่หน้าชิงช้าไม้หน้าตึกเรียน ปิ่นมองมันอย่างไม่อยากเชื่อสายตา
นี่มัน
ที่ที่เธอเคยนั่งคนเดียวบ่อยๆ
ฉันเคยนั่งตรงนี้ แล้วดูนายเตะบอลกับเพื่อนน่ะ
ฉันก็เคยแอบดูเธอนั่งตรงนี้ยิ้มคนเดียวบ่อยๆ
เธอนั่งลงบนชิงช้า ดินยืนอยู่ข้างๆ ดันเบาๆให้มันไหวขึ้นเล็กน้อย ราวกับย้อนคืนช่วงวัยเยาว์ที่ทั้งสองไม่เคยได้ใช้ร่วมกัน เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง
นี่มันฝันใช่ไหม
อาจใช่ แต่ก็เป็นฝันที่เราอยู่ด้วยกัน
ฝนโปรยปรายเบาๆ ละอองน้ำตกกระทบพื้นถนนเก่า ใต้ตึกเรียนที่เงียบงัน เสียงหยดน้ำกลายเป็นจังหวะกล่อมใจ ดินกับปิ่นเดินเคียงกันใต้ร่มสีฟ้าจางๆ ร่มเดียวกับที่เธอเคยถือมาโรงเรียนทุกวันตอนมัธยม วันนี้เธอกลับมาจับมันอีกครั้ง กับเขา
ไม่คิดว่าฝนตกจะรู้สึกดีขนาดนี้
เพราะเธอไม่ต้องกลัวเปียก ไม่ต้องกลัวป่วย
แล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะไม่มีใครเดินข้างๆ
ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะ
พวกเขาเดินฝ่าฝนไปตามทางเดินในโรงเรียนเก่า ถนนที่เปียกแฉะสะท้อนเงาไฟสลัวจากเสาไฟเก่าในสนาม เด็กๆกลุ่มหนึ่งวิ่งผ่านพวกเขาไป แต่ไม่มอง ไม่ทัก ราวกับมองไม่เห็น เพราะไม่มีใครมองเห็นจริงๆ นอกจากกันและกัน
จำได้ไหม ตรงหัวมุมสนาม ใกล้ร้านค้า มีร้านไอศครีมเจ้าเล็กๆ ขายอยู่น่ะ
ร้านรถเข็นคันเล็กๆ สีแดงใช่ไหม รสสตรอเบอรี่หมดตลอดเลย
เพราะฉันซื้อหมดทุกวันเอง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าจริงเหรอ ฉันก็เคยซื้อบ่อยเหมือนกัน แต่ซื้อตอนเธอไม่อยู่
ทำไมล่ะ
ฉันไม่กล้าซื้อตอนเธออยู่ กลัวจะดูเหมือนเลียนแบบ กลัวเธอจะรู้ว่าฉันชอบรสเดียวกับเธอ
เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นท่ามกลางสายฝน ทั้งสองหยุดยืนตรงหัวมุมถนนเล็กๆ หน้าโรงอาหาร ไอศครีมแท่งหนึ่งโผล่มาจากมือของดิน สีชมพูอ่อนมีละอองฝนเกาะรอบๆ
ไอศครีมรสที่เธอชอบ
นายจำได้ด้วย
อืม จำได้สิ ฉันจำทุกอย่างเกี่ยวกับเธอได้หมด โดยไม่ต้องพยายามเลย
งั้นก็จำได้ด้วยใช่ไหม ว่าฉันเคยบอกเพื่อนว่าอยากกินไอศครีมตอนฝนตกแค่ครั้งเดียวในชีวิต
แล้ววันนี้ก็เป็นวันนั้น
เธอรับไอศครีมมา แล้วกัดคำเล็กๆ ละลายเย็นซ่านปลายลิ้น แต่หัวใจกลับอบอุ่นแปลกประหลาด ฝนยังคงตก แต่ไม่มีใครเปียก ไม่มีใครหนาว เพราะมีใครบางคนอยู่ตรงนี้
รู้ไหม ฉันเคยฝันถึงนาย
บ่อยแค่ไหน
บ่อยจนบางคืนไม่อยากตื่น
แล้วคืนนี้เธออยากตื่นไหม
ไม่เลย ฉันแค่อยากให้คืนนี้อยู่ไปเรื่อยๆ
เธอกัดไอศครีมอีกคำก่อนจะยื่นให้ดิน
กินด้วยกันไหม
ยมทูตกินไอศครีมไม่ได้น่ะ ขอโทษนะ
งั้นฉันจะกินเผื่อนายแล้วกันนะ
เสียงหัวเราะแผ่วๆดังอีกครั้ง เป็นเสียงที่ดินไม่เคยได้ยินมานานแสนนาน เสียงที่เขาเคยคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้ยินอีก ฝนยังไม่หยุดตก แต่แสงตรงเสาไฟเริ่มริบหรี่ลง เหมือนเวลาของพวกเขากำลังถูกกลืนไปทีละน้อย
ดิน
หืม ว่าไงปิ่น
เวลาของฉันใกล้หมดแล้วใช่ไหม
อืม ก็
งั้นฉันขอไปอีกที่ได้ไหม ที่เดียว
บอกมาเลย ฉันจะพาเธอไป
เธอยิ้ม แววตาแน่วแน่ ทั้งที่ใบหน้าเริ่มซีดจางราวกับเงา
คือ ฉันอยากกลับบ้านน่ะ
บ้านที่เธอเคยอยู่นะหรอ
ใช่ ฉันอยากเห็นห้องเก่า อยากนั่งตรงระเบียงไม้ อยากกอดแม่ ถึงแม้จะรู้ว่าแม่ไม่ได้เห็นฉัน
ได้สิ งั้นเราไปกันเถอะปิ่น
โลกค่อยๆเปลี่ยนอีกครั้ง สีสันรอบตัวกลายเป็นโทนอุ่นส้ม เหมือนช่วงบ่ายวันฝนตก กลิ่นดินเปียกชื้น กลิ่นไม้เก่า และเสียงลมหายใจเบาๆ ของบ้านที่มีชีวิต พวกเขายืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังเล็ก มีผ้าขาวม้าตากอยู่หน้าระเบียง และกระถางดอกไม้ที่เฉาเพราะไม่ได้รดน้ำ
แม่ยังใช้เก้าอี้โยกตัวเดิมเลย
แม่เธอยังรอเธอกลับบ้านอยู่ทุกวัน
ฉันคิดถึงแม่ มาก
เธอก้าวเข้าไปในบ้านช้าๆ เดินผ่านห้องนั่งเล่น มองเห็นหญิงชรา นั่งอยู่ที่เก้าอี้โยก มองออกไปนอกหน้าต่าง มือหนึ่งกำผ้าเช็ดหน้า ผืนเก่าไว้อย่างเงียบงัน
แม่
เธอไม่ได้ยินหรอก
ฉันรู้ แต่ฉันอยากพูด แม่ หนูขอโทษนะ ที่หนูไม่ได้โตเป็นลูกที่เก่งพอ หนูไม่ได้ทำให้แม่สบาย หนู ขอโทษที่หนูจะไม่ได้กลับมาหาแม่อีกแล้ว
น้ำตาเธอไหลลงทั้งสองข้างแก้ม แต่ใบหน้ายังยิ้ม ดินยืนอยู่ข้างหลัง ค่อยๆก้าวเข้ามา แล้วโอบเธอไว้เบาๆ
เธอทำดีที่สุดแล้ว ปิ่น แม่เธอรู้ แค่ไม่พูด
ฉันไม่กลัวอะไรแล้วดิน ไม่กลัวตาย ไม่กลัวความว่างเปล่า ฉันแค่เสียดาย
เสียดายอะไร
เสียดายที่เราไม่มีโอกาสรักกันจริง ๆ ตอนยังมีชีวิต
ดินไม่ตอบ เขาเพียงแต่ก้มลงเอาหน้าผากแตะกับขมับเธอ แววตาเขาเศร้ากว่าครั้งไหนๆ แต่ไม่พูดอะไร เพราะเขาก็เสียดายเหมือนกัน เสียดายที่สุด เสียงลมหายใจของค่ำคืนแผ่วลง โลกเงียบสงบ จนได้ยินเสียงหัวใจของใครบางคนกำลังเต้นช้าลงทุกขณะ ท้องฟ้ายามนี้เต็มไปด้วยดวงดาวที่ส่องแสงพร่างพราย เหมือนกำลังจัดงานอำลาที่เงียบงาม ปิ่นยืนอยู่บนลานกว้างท่ามกลางทุ่งหญ้าไม่มีตึก ไม่มีผู้คน มีเพียงตัวเธอกับชายหนุ่มในชุดดำที่เธอไว้ใจที่สุด
ที่นี่ที่ไหนหรอ
สถานที่สุดท้ายของคืนนี้ สถานที่ที่เธออยากอยู่โดยไม่มีเหตุผล
ทุ่งหญ้า ใต้แสงดาว
เธอเคยพูดว่าอยากฟังเพลงช้าๆ ใต้ท้องฟ้ากว้าง อยากเต้นรำกับใครสักคนที่รัก โดยไม่ต้องมีคนมอง
แล้วจะมีเพลงหรอ
ทันทีที่คำถามจบลง แสงดาวบนฟ้าราวกับสั่นไหว แสงสีอุ่นอบอวลขึ้นรอบตัวพวกเขา ท่วงทำนองเปียโนแผ่วเบา ล่องลอยมาในอากาศ ดินยื่นมือออกไป
ยมทูตตนนี้จะขอเจ้าหญิง ผู้งดงาม เต้นรำสักหนึ่งบทเพลงได้หรือเปล่าครับ
ชะ ฉันไม่เคยเต้นเลยนะ
ฉันก็เหมือนกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
งั้นก็ย่ำเท้ากันไปเรื่อยๆ แล้วกันเนาะ <laughs>
ปิ่นยื่นมือให้ดิน เขาค่อยๆดึงเธอเข้าไปใกล้ ทั้งสองขยับช้าๆ ไปตามเสียงเพลงที่ไม่มีนักดนตรี แต่เต็มไปด้วยความรู้สึก ไม่มีคำว่าถูก ไม่มีคำว่าผิด มีเพียงสองหัวใจที่เคยห่างไกลกันนานแสนนาน แต่คืนนี้กลับเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน
นายรู้ไหมว่าฉันกลัวความตายมาก
รู้สิ
แต่ตอนนี้ฉันไม่กลัวแล้ว
เพราะฉันอยู่ข้างเธอหรือเปล่านะ
เพราะฉันได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่กับนายไงล่ะ คนที่ฉันไม่เคยกล้าที่จะรักเต็มหัวใจตอนที่ยังมีลมหายใจ
ดินไม่พูด เขากอดเธอแน่นขึ้นเล็กน้อย ลมหายใจของเขาเหมือนมีอยู่จริง แม้เขาจะเป็นยมทูต แม้เขาจะไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว แต่เธอก็รู้สึกได้ว่าร่างกายนี้อบอุ่น เสียงเพลงยังดำเนินต่อไป เงาจันทร์ค่อยๆเคลื่อนผ่านหัวพวกเขาไปช้าๆ
ปิน
หืม
ถ้าเธอมีอีกหนึ่งวันในชีวิต เธออยากใช้มันทำอะไร
แค่ได้นั่งเงียบๆข้างนาย ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ ฉันแค่อยากอยู่กับนาย
ฉันขอโทษนะ ที่กลับไปหาเธอไม่ได้
ถ้านายกลับมาตอนฉันยังมีชีวิตอยู่ เราอาจไม่มีวันได้พูดกันแบบนี้ก็ได้
เธอคิดว่ามันสายไปไหม
ไม่เลยดิน ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม
ท่วงทำนองค่อยๆแผ่วลง ดวงดาวเริ่มจาง บรรยากาศโดยรอบกลายเป็นสีอุ่นเหมือนภาพถ่ายเก่า มือของปินที่วางอยู่บนไหล่ของดินเริ่มเบาแรงลง
ดิน
อืม
ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ
อย่าฝืนเลย
แต่ฉันไม่อยากให้มันจบเลย
เขาไม่ได้พูดอะไร ดินแค่กอดเธอแน่นขึ้นอีกครั้ง มือที่โอบรอบแผ่นหลังนั้นนิ่งสงบ แต่ภายในกลับสั่นไหว
ถ้า ถ้าชาติหน้ามีจริง
ฉันจะรอเธอนะปิ่น
อย่ารอเลย มาเจอกันเลยนะ ไม่ต้องรอแล้ว
อืม ฉันสัญญา
ปิ่นเงยหน้ามองเขา ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความรักที่เก็บงำมาตลอดชีวิต เธอเอื้อมมือไปแตะใบหน้าของเขาอย่างอ่อนโยน
คืนนี้เป็นคืนที่ฉันมีความสุขที่สุด
อืม ฉันก็เหมือนกัน ฉันจะจำมันไปตลอดกาล
เสียงเพลงสุดท้ายดับลงในความเงียบ ท้องฟ้าค่อยๆปราศจากดาว เงารอบตัวเปลี่ยนเป็นสีขาวจางอย่างช้าๆ เธอยังยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่ร่างกายเริ่มโปร่งแสง
ถึงเวลาจริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้น ฉันไปก่อนนะดิน
เธอไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวเราก็ได้พบกันอีก
แสงสุดท้ายล้อมรอบตัวปิ่น เธอยิ้ม น้ำตาคลอเบ้า แต่ไม่ได้ไหลลง ร่างของเธอค่อยๆละลายเข้าสู่แสงที่อบอุ่นที่สุด ดินยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไม่หันหนี เมื่อเธอหายไป ท้องฟ้าก็กลับมาเงียบสงบ เหลือเพียงลมที่พัดแผ่วพาน กลิ่นของความทรงจำและเสียงหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ในเงาของยมทูตผู้หนึ่ง ลมหายใจของเธอเงียบลงตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ ห้องผู้ป่วยหมายเลข สี่สองหนึ่ง เงียบสนิท ยกเว้นเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ลากเส้นตรงยาวสุดท้ายไปบนหน้าจอ ทุกอย่างสิ้นสุดลงแล้ว แต่ในอีกมิติหนึ่ง ในโลกที่เวลาไม่เดินหน้าและไม่ถอยหลัง ยมทูตหนุ่มคนหนึ่งยังยืนอยู่ใต้เงาจันทร์ มือของเขายังลูบอากาศในจุดที่เธอเคยยืน รอยยิ้มสุดท้ายของปิ่นยังคงอยู่ในดวงตาเขา
ลาก่อนนะ ปิ่น
เสียงนั้นเบา จนเหมือนกลืนลงไปกับลม ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครต้องได้ยิน เพราะมันมีไว้เพียงเธอคนเดียว ดินหลับตาแน่น ไม่ใช่เพราะโศกเศร้า แต่เพราะไม่อยากลืมรายละเอียดของเธอแม้แต่นิดเดียว ตั้งแต่สายตา รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และแม้กระทั่ง ไอศครีมรสสตรอเบอรี่ที่เขาไม่เคยได้ลิ้มรสจริงๆ นายต้องไปทำหน้าที่ต่อแล้วนะ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ยมทูตรุ่นพี่ในชุดสีเทาเข้ม ยืนเงียบอยู่มานาน เขาไม่แทรกแซงช่วงเวลาสุดท้ายของดินกับปิ่น แม้แต่นาทีเดียว
ผมขอเวลาอีกนิด แค่นิดเดียว
เธอจากไปแล้วดิน เธอไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกแล้ว
แต่เธออยู่ในหัวใจผม และจะอยู่ตลอดไป
ดินหันไปเงยหน้ามองฟ้า ดวงจันทร์คืนนี้กลมโตส่องแสงบางเบาเหมือนในคืนแรกที่เขามาถึง แต่คืนนี้มันเงากว่าเดิม ดินยกมือข้างหนึ่งขึ้น เขาเรียกภาพความทรงจำกลับมา ภาพของหญิงสาวในชุดเดรสสีขาว ผู้ยิ้มให้เขาแม้จะรู้ว่ากำลังจะลาจากโลกนี้
ขอบคุณนะ ที่รัก ฉันทั้งที่ไม่เคยพูดออกมา ขอบคุณที่ให้ฉันได้รักเธอ แม้จะช้าไป
แสงสีทองในมือของเขาค่อยๆจางหาย โลกที่ไม่มีเวลากำลังปิดม่านลง ทุกสิ่งกลับคืนสู่หน้าที่ของตน วันใหม่มาถึง ดวงอาทิตย์สาดแสงลงมายังโลกมนุษย์ แม่ของปิ่นนั่งอยู่ในห้องผู้ป่วย ร่างของลูกสาวเธอนอนสงบ สีหน้าอ่อนโยน ไม่มีร่องรอยทุกข์ใดหลงเหลือ น้ำตาของแม่ไหลช้าๆ แต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ มันคือการยอมรับ คือการเข้าใจ คือการอำลาอย่างอ่อนโยน
แม่จะคิดถึงหนูนะลูก ถ้ามีชาติหน้ากลับมาเป็นลูกแม่อีกนะ
บนโต๊ะหัวเตียง มีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เปิดค้างอยู่หน้าสุดท้าย เขียนด้วยลายมือของปิ่น ประโยคสั้นๆ แค่ประโยคเดียว ถ้าเขากลับมาอีกครั้ง ฉันจะบอกรักเขาให้ได้ หลายปีผ่านไป ไม่มีใครจำได้ว่า เคยมีเด็กสาวชื่อปิ่น หรือเด็กชายชื่อดิน ไม่มีข่าว ไม่มีรูปถ่าย ไม่มีสิ่งของใดเหลืออยู่ แต่ในค่ำคืนหนึ่ง เด็กหญิงคนหนึ่งตื่นขึ้นมากลางดึก เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นชายหนุ่มผมยุ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงยิ้มให้เธออย่างอบอุ่นก่อนจะหายไปในแสงจันทร์ เด็กหญิงคนนั้นไม่เคยลืมภาพนั้นเลย แม้จะไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร บางคนจากไปพร้อมลมหายใจสุดท้าย แต่ความรักไม่เคยตายไปกับร่างกาย มันแทรกอยู่ในความทรงจำ เสียงเพลง หรือแม้แต่ในคำอำลาที่ไม่เคยได้พูด และบางครั้ง ยมทูตก็มีหัวใจ หัวใจที่เคยรัก เคยหวั่นไหว แม้จะต้องส่งใครบางคนจากไป แต่ในโลกที่ไม่มีเวลา เขายังคงรอ รอวันที่เธอคนนั้นจะกลับมาอีกครั้ง